สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องชาวสามเหลี่ยมอุดมคติในศาสตร์นพลักษณ์นะคะ โดยเมื่อวานนี้แล้วก็วันก่อนนะคะ ได้พูดถึงไปแล้วสองกลุ่ม คือกลุ่มกลุ่มแรกนะคะ คือสามเหลี่ยมปรับตัวหรือสามเหลี่ยม adaptation นะคะ คือการสามเหลี่ยมที่ให้ความสำคัญที่จะปรับตัวให้เข้ากับบริบทนะคะ ของลักษณ์สามศูนย์ใจ ลักษณ์หกแบบศูนย์หัว และลักษณ์เก้าแบบศูนย์ท้องนะคะ และอีกกลุ่มหนึ่งที่พูดถึงไปแล้วเมื่อวานคือกลุ่มสามเหลี่ยมอำนาจนะคะ ประกอบไปด้วยลักษณ์สอง ลักษณ์ห้า ลักษณ์แปด สองที่เป็นเรื่องของอำนาจใจนะคะ ห้าเป็นอำนาจข้อมูล และแปดเป็นอำนาจของเอ่อแบบศูนย์ท้องนะคะ อ่า ทีนี้ก็ถ้าท่านใดสนใจรับฟังกับสองกลุ่มที่พูดไปแล้วจะแปะคลิปไว้ใต้คลิปนี้ทีนะคะ ทีนี้วันนี้ที่จะกล่าวถึงก็จะเข้าสู่สามเหลี่ยมสุดท้ายคือสามเหลี่ยมอุดมคตินะคะ คือลักษณ์หนึ่ง ลักษณ์สี่ และลักษณ์เจ็ดนะคะ เนื่องจากทั้งลักษณ์สาม เอ่อ โทษค่ะ ทั้งสามลักษณ์ที่ได้ที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นลักษณ์หนึ่ง ลักษณ์สี่ ลักษณ์เจ็ดเนี่ย เป็นสามลักษณ์ที่ให้ความสำคัญกับอุดมคตินะคะ และสิ่งที่ดีที่สุด นะคะ มีความฝันอันสวยงามเป็นแรงบันดาลใจให้กับชีวิตนะคะ โดยธรรมชาติของการอยู่กับอุดมคติเนี่ย ก็จะต้องอยู่กับ เอ่อ มโนภาพหรือภาพฝันนะคะ ที่รู้สึกสวยงามนะคะ ฉะนั้นสามลักษณ์นี้ค่ะ หนึ่ง สี่ เจ็ด จึงอยู่กับภาพฝัน ซึ่งเป็นความฝันที่สวยงาม แล้วก็เป็นความฝันในอุดมคติด้วย คือสิ่งที่ดีที่สุดในแบบต่างๆนะคะ ทีนี้ดังนั้นทั้งสามลักษณ์เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าสิ่งที่ใฝ่หา สิ่งที่อยากเจอ หรือสิ่งที่อยากใช้ชีวิตอยู่ คือสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยค่ะ ในความคิดความรู้สึกเนาะ ฉะนั้นทั้งสามลักษณ์จะมีประเด็นร่วมอันนึงคืออยู่กับความเป็นจริงได้ยากนะคะ เพราะในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าความเป็นจริงเนี่ย หลายๆครั้งมันไม่สวยเหมือนภาพที่วาดฝันไว้อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้น จะอยู่เราก็จะรู้อาจจะผิดหวัง อาจจะจิตตกนะคะ หรืออาจจะรู้สึกแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าเบื่ออะไรก็ว่าไปเนาะ อ่า ในธรรมชาติของชาวสามเหลี่ยมนี้นะคะ พอใจเขาใฝ่ฝันแล้วก็ใจเขาต้องการความเป็นอุดมคติมากๆเนี่ย จึงมีความสำคัญว่าความจริงที่เขารับรู้ไม่ว่าจะเกี่ยวกับตัวของตัวเอง เกี่ยวกับคนอื่น หรือทั้งคนใกล้ตัวและคนไกลตัวและสังคมเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ย ความจริงมันไม่ มันไม่ดีหรือมันไม่สวยงามเหมือนที่เขาฝันไว้ คือจริงๆมันก็ดีในแบบของมันเนาะชีวิตจริงอะค่ะ เอ่อ มันก็งามในแบบของมันนั่นแหละตามความเป็นจริงเนาะ แต่ว่าพอเทียบกับความฝันกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้ที่มันเป็นสิ่งที่น่าจะดีกว่านี้ค่ะ ก็สิ่งที่มีอยู่จริงมันก็เลยไม่ ไม่ ไม่ค่อยโอเคอะ มันไม่สวยไม่ดีเหมือนที่ฝันไว้นะคะ จึงมีแนวโน้มว่าสามลักษณ์นี้เนี่ย จะปฏิเสธความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้านะคะ อ่าซึ่งวิธีการปฏิเสธเนี่ยก็มีรูปแบบต่างๆตามศูนย์ด้วยนะคะก็คือจะมีความแบบไม่อยากจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ค่ะที่มันไม่โอเคไม่สวยไม่งามดังในอุดมคตินะคะ ฉะนั้นธรรมชาติของสามลักษณ์นี้นะคะที่อยู่ในอุดมคติเนี่ยจะมีความแบบดิ้นรนเพื่อเพื่อพยายามจะไปให้ถึงอุดมคตินั้นเพื่อไปให้ถึงความงาม ที่สมบูรณ์พร้อมนะคะในแบบศูนย์ใจ ลักษณ์สี่เนาะหรือในความสมบูรณ์แบบของสิ่งที่ดีที่สุดความถูกต้องที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแบบอาจจะเป็นแบบในลักษณะของลักษณ์หนึ่งเนาะหรือความล้ำเลิศสุดว้าวสุดเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเชิงความคิดอาจจะที่อย่างเช่นในชาวลักษณ์เจ็ดเนาะต้องการความว้าวความน่าตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นประเด็นมันจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ละลักษณ์นะคะลักษณ์หนึ่งศูนย์ท้องเนี่ยเป็นอุดมคติของแบบศูนย์ท้องจริงก็คือ อุดมคติในการกระทำนะคะก็คือการทำดีนะคะการกระทำคือการทำดี เอ่อก็คือสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จับต้องได้เป็นสิ่งที่ควรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นลักษณ์หนึ่งศูนย์ท้องเนี่ยเมื่ออุดมคติเป็นการกระทำเนี่ยจะมีการหนีความจริงหนีธรรมชาติของตนเองที่มองว่าไม่ควรไม่เหมาะ ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยการกระทำและการการควบคุมที่เข้มงวด ในสิ่งที่คิดว่าควรจะเหมาะหรือเหมาะสมจะเป็นแบบนี้เพื่อให้ถึงอุดมคติในแบบที่ตัวเองควรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นอุดมคติแบบศูนย์ท้องลักษณ์หนึ่งเนาะจึงมุ่งไปที่ความถูกต้องและความดีใช่ไหมใช่ไหมคะแล้วก็เขาจะมีคำว่าควรจะอยู่ข้างในตลอดเวลาแล้วก็จะเลี่ยงสิ่งที่มันไม่ควรไม่ควรไม่เหมาะอยู่ตลอดเวลานะคะฉะนั้นก็เป็นลักษณ์ที่จะไม่ตามใจตัวเองเพราะว่าการตามใจตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควรอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความไม่ควรละเพราะว่าหนึ่งก็จะจัดระเบียบตัวเองว่าควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้ชีวิตที่ดีควรเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นความเป็นลักษณ์หนึ่งที่เป็นศูนย์ท้องก็ต้องการอุดมคติของการกระทำก็คือการทำสิ่งที่ดีและถูกต้องนะคะฉะนั้นอุดมคติที่ลักษณ์หนึ่งให้ความสำคัญอย่างที่กล่าวไปแล้วคือหนึ่งความดีเนาะเขาจึงผูกมัดตัวเองไว้กับความดีเช่นทำอะไรก็ต้องทำให้ดีเป็นลูกก็ต้องเป็นลูกที่ดีเป็นแฟนก็ต้องเป็นแฟนที่ดีเป็นคนก็ต้องเป็นคนที่ดีเป็นต้นนะคะเขาจึงมีการควบคุมตัวเองและใส่ใจกับการกระทำที่ถูกต้องที่เหมาะสมที่ควรเป็นที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่ออะไรเพื่อไปให้ถึงอุดมคติที่ตนเองมองว่านั่นคือดีนั่นคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่ควรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าทีนี้ประเด็นก็คือว่าในความเป็นจริงเนี่ยหลายครั้งมันไปไม่ถึงอ่ะพูดคำว่าในความเป็นจริงอีกแล้วนะคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยหลายครั้งมันไปไม่ถึงในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้อะค่ะเพราะอะไรเพราะอุดมคติมันก็คืออุดมคติเนาะแปลว่าอะไรอุดมคติเป็นสิ่งที่จริงมันไม่ได้มีจริงเนาะมันเป็นสิ่งที่เราอยากเป็นมันเป็นสิ่งที่เราฝันไว้หวังไว้ นะคะอุดมคติมันเป็นชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะเป็นสิ่งที่อยู่ในอยู่ในมโนอะค่ะฉะนั้น ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมันก็โอกาสไปถึงแบบนั้นเนี่ยมันยากตามเหตุปัจจัยอะค่ะเช่นตัวเขาเองบางทีเขาก็ผิดหวังตัวเองรู้สึกแย่กับตัวเองที่ไม่ดีอย่างที่ควรเป็นทำตรงนี้ผิดพลาดอีกแล้วไม่ถูกต้องไม่ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องได้ตลอดเวลาอย่างที่ตั้งใจไว้สมมุติเขาทำอะไรอาจจะชีวิตส่วนใหญ่ถูกต้องหมดเนาะสิ่งทุกอย่างที่ส่วนใหญ่ก็โอเคหมดอะแต่พอมันมีจุดเดียวอะสมมติจากร้อยส่วนอะมีสักจุดหนึ่งที่มันมันผิดไปอะ จุดโฟกัสของชาวลักษณ์หนึ่งก็จะไปอยู่ที่จุดที่พร่องไปตรงนั้นนะคะเพราะว่าหนึ่งต้องการความถูกต้องความถูกต้องความสมบูรณ์แบบความไร้ที่ติอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นพอมันมีจุดติปุ๊บมันก็เสียความเป็นอุดมคติแล้วเราก็มีพลาดมีผิดมีไม่ถูกต้องแล้วทำไม่ดีออกไปผิดเป็นความผิดหรือบางคนอาจจะรู้สึกเป็นความผิดบาปเลยด้วยซ้ำเนี่ยค่ะอ่ะฉะนั้นเมื่อตั้งอยู่ตรงเนี้ยตั้งอยู่ตรงอุดมคติอยู่ตลอดเวลาในแต่ในชีวิตจริงมันไม่มีทางที่เราจะ ได้ได้ดั่งใจอย่างที่ควรเป็นอย่างนั้นนะในความเป็นจริงมันมีเหตุปัจจัยในชีวิตเยอะมากนะคะเส้นทางในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะค่ะที่เราจะเดินไปตามอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามแล้วจะได้อย่างดั่งที่เราหวังไว้เนาะสเกลชีวิตมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสเกลชีวิตมันจะมี ถ้าเหมือนเกมชีวิตก็คือมันมีตัวคอยผลักเราไปผลักเรามาให้เราออกออกจากเส้นทางที่เราหวังไว้เยอะมากเลยนะคะมันไม่ได้กลีบกุหลาบแน่นอนในชีวิตจริงอ่ะมันมีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเหมือนเป็นตัวแบบว่าก่อกวนก่อกวนให้เราไม่สามารถเดินไปตามสิ่งที่เราหวังไว้ได้ตลอดเนี่ยค่ะเออมันมันก็เลยจะเสียอุดมคติเนาะเพราะบางทีเขาก็จะไม่สามารถเป็นไปตามที่เขาคาดหวังไว้อะค่ะมันก็จะหลุดไปบางทีมีหลุดไปทำสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำไปเผลอทำขึ้นมาแล้วรู้สึกแย่กับตัวเองอะไรเงี้ยบางทีไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วยนะเออเป็นเรื่องเล็กสำหรับหลายคนแต่ว่าสำหรับเขาเขารู้สึกว่าเขา เขาควบคุมตัวเองได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นชาวลักษณ์หนึ่งก็จะมีความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ดีพอสักทีอยู่ข้างในอยู่ข้างในนะคะเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามีความคาดหวังกับตัวเองไว้ว่าควรจะเป็นตึ๊ดๆๆตามนี้เพราะว่าเป็นอุดมคติมันผลักไปแบบนั้นนะคะ อันถัดไปนะคะลักษณ์สี่ลักษณ์สี่ศูนย์ใจในอุดมคติเช่นกันนะคะลักษณ์สี่เนี่ยจะมีอุดมคติแบบศูนย์ใจเนอะแบบทางใจก็จะมีการหนีความจริงเหมือนกันแต่หนีไปหาอุดมคติทางใจทางความรู้สึกใช่ไหมคะเพราะเขาเป็นศูนย์ใจเนอะอุดมคติเขาก็จะเป็นเรื่องความรู้สึกซึ่งอุดมคติทางใจก็คือความงามนะคะความงดงามความลึกซึ้งเนี่ยค่ะซึ่งบางทีก็ตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะคะแต่ใจทวินหาและอยากถึงความรู้สึกที่เป็นอุดมคตินั้นค่ะในในในความรู้สึกเนาะ แล้วก็ ข้างในก็เลยรู้สึกขาดพร่องตลอดเหมือนมันไม่ได้มันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะพานทั้งโกรธแล้วก็อาจจะทั้งเศร้านะคะกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ง่ายด้วยเนื่องจากเขารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อีกแล้วอ่ะมันมันไม่ มันไม่มันไม่มันไม่โอเคอ่ะสิ่งที่ที่ที่มันเป็นอยู่มันไม่มันไม่ใช่แบบ แบบนั้นน่ะที่มันดีๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกข้างในทั้งโกรธแล้วก็เศร้าเนาะเช่นเขาอาจจะรู้สึกเช่นบางทีเขาไปอยู่กับคนเอ่อคนในสังคมอะค่ะที่เขาอาจจะรู้สึกว่าคนเหล่านี้นะคะหรือระบบที่ที่ที่มีอยู่ตอนนี้มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของเขาไม่สวยงามสักที นะคะหรือบางทีก็อาจจะมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อด้วยซ้ำนะอย่างเงี้ยค่ะเออว่าทำไมมี มีมีความแบบว่าตัดพ้ออ่ะเช่นไม่ตัดพ้อตัวเองก็ตัดพ้อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใจก็จะโหยหาไขว่คว้าไปเรื่อยๆนะคะแต่หลายๆครั้งเนี่ยพบว่าพอได้มาจริงๆอ่ะสิ่งที่ตัวเองแบบอาจจะแบบเออแบบสิ่งเนี้ยถ้าฉันได้มันมันคงแบบดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเวลาที่ idealize ตอนแรกก็โอ้มันดีดีจังอะไรอย่างเงี้ยสิ่งนี้แต่พอได้มาจริงๆหลายครั้งก็รู้สึกว่าไม่ใช่ก็มีนะคะซึ่งก็เกิดขึ้นได้บ่อยด้วยซ้ำเนี่ยค่ะคือตอนแรกที่ดูไกลๆโอ้สวยจังเลยแล้วแล้วความสวยเวลาสีรู้สึกอะไรสวยนี่จะจะจะตีฟูขึ้นมาด้วยนะคะคือจะจะแบบดื่มด่ำอะค่ะซึมซับดื่มด่ำขยายอะมีความขยายเรื่องนั้นให้แบบสวยมากเลยอะคือคือมันก็คงสวยเนาะแต่ว่า แต่ว่าสวยไปอีกอะเวลาอยู่เข้าไปในใช้กลไกทางใจของสี่ introjection มันก็จะสวยขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนพอมันสวยขึ้นไปอีกเนี่ยแน่นอนนั่นมันคือความรู้สึกเนาะแต่ความเป็นจริงเอ้ามองมารู้จักจริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ผิดหวังอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ เอ่อมีมีอารมณ์ในเชิงแบบขยายด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ได้เสพเสพความงามแบบมากขึ้นไปอีกเงี้ยค่ะมันมาจากใจที่ต้องการเสพความงามเพราะฉะนั้นมันก็มีความขยี้ขยายอ่ะขยี้ขยายสิ่งต่างๆนะทั้งในด้านโอเคแล้วไม่โอเคเนี่ยให้มันมันมากขึ้นไปอีกอ่ะในเรื่องในเชิงอารมณ์นะคะอ่ะนี่คือสไตล์ลักษณ์สี่เนาะ ความขยี้ขยายตรงนี้แหละมันมีผลนะคะว่ามองอะไรไกลๆมันสวยมันตอนมันสวยมันจะสวยมากเลยมันงามอย่างไร้ที่ติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะขยี้ขยายออกไปจนขนาดนั้นจนใจไปเสพอารมณ์แบบ โอ้โหมหาศาลมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกฟองฟูอยู่ในใจเนาะแต่ว่าพอในความเป็นจริงใช่ไหมคะพอสิ่งนั้นมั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 นเห็นแบบชัดขึ้นเห็นชัดขึ้นเนี่ยมันจะมันจะทำลายจินตนาการเนาะคืออะไรที่ไกลๆเนี่ยเราสมองเราจะปรุงแต่งใจเราจะปรุงแต่งไปได้เยอะมากเลยอะค่ะแล้วเวลาปรุงของสี่เวลาที่จะแบบ idealize สิ่งนั้นก็จะปรุงไปแบบวิจิตรวิสดารสวยงามเลิศเลอมากอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมองใกล้ๆเห็นชัดๆมันไม่สามารถที่จะแบบ จินตนาการได้แล้วเนาะเพราะความเป็นจริงอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็ไม่เหมือนอะไม่เหมือนอย่างที่ตัวเองจินตนาการไว้ฝันไว้อะไรเงี้ยค่ะก็จะผลักออกไปนะคะแล้วก็จะโหยหา อุดมคติแบบที่อยากได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นชีวิตก็จะเหมือนแบบ โหยหาอยู่ตลอดบางคนตั้งแต่เกิดมาก็ไม่สมหวังตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องใกล้ๆตัวแล้วเช่นไม่สมหวังกับครอบครัวตัวเองตั้งแต่วัยเด็กไม่สมหวังกับพ่อกับแม่ไม่สมหวังกับ คนใกล้ตัวกับเพื่อนกับตอบมาเรียนก็ไม่สมหวังกับอะไรบางอย่างในเรื่องเรียนจากเพื่อนที่เรียนหรือครูหรือระบบการเรียน ไปทำงานก็ไม่สมหวังกับระบบงานอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สมหวังกับตัวเองไม่สมหวังกับความรักไม่สมหวังกับแฟนคือมันจะมีจุดที่ให้รู้สึกถึงความไม่สมหวังได้มากมายนะคะเพราะว่าเพราะติดเพราะมันมีพล็อตเนี่ยพล็อตที่ความที่ตัวเองอยากได้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความฝันที่มันเป็นเอ่อมีความเป็นเด็กช่างฝันเยอะนะคะฉะนั้นในความเป็นจริงมันมันไม่มันไม่งามเหมือนในฝันเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้อยู่กับความเป็นจริงได้ยากในแบบสนใจเนาะลักษณ์สี่ อ่ะถัดไปนะคะลักษณ์เจ็ดศูนย์หัวซึ่งเป็นอุดมคติทางความคิดนะคะ อ่าความเป็นลักษณ์ลักษณ์นี้ค่ะเป็นศูนย์หัวเนาะก็จะหนีออกจากความจริงเหมือนกันไปไหนไปในทางความคิดนะคะไปสู่ความคิดที่เป็นไอเดียบรรเจิดชวนหลงไหลในอุดมคติที่ชวนรื่นรมจินตนาการที่เพลิดเพลินเต็มไปด้วยสีสันที่น่าสดใสมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เขาหนีออกจากความจริงที่แสนจะน่าเบื่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นความจริงที่หลายครั้งเนี่ย เอ่อเจ็ดนะคะพอเริ่มพอคือไอ้เนี่ยความฝันของเขาจิตเตลิดเนาะจิตเตลิดไปตรงนั้นตรงนี้โหแบบหลั่นล้าโลกแบบสีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ยวิบวับน่าอยู่ไปหมดไงแต่ในความจริงอ่ะเฮ้ยแบบมันไม่แจ่มอ่ะมันไม่ว้าวอะไรเงี้ยมันก็เลยทั้งในตัวเองในคนรอบตัวหรือสิ่งรอบๆอะไรเงี้ยมันทำทำให้หลายครั้งเจ็ดก็จะรู้สึกแบบ ไม่ไม่สนุกละเออเริ่มเบื่อละเริ่มรู้สึกแบบไม่ไม่ว้าวเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าเริ่มน่าเบื่อแล้วใช่ไหมคะทีนี้เจ็ดก็จะต้องมีวิธีเนาะที่จะอยู่ให้ได้วิธีการของเจ็ดก็คือใช้เหตุผลเพื่อบอกให้ตัวเองรู้สึกดีกับตัวเองอาจจะเป็นเขาเรียกว่า rationalization นะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองไปอ่าหรือหาเหตุผลเข้าข้างคนสำคัญใกล้ตัวเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีจังเลยทำไมชีวิตฉันดีดีอย่างนี้ทำไมฉันดีดีอย่างนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้สัมผัสความรู้สึกดีดีต่อแบบได้มากๆอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะประมาณนี้เนาะก็เป็นประเด็นที่ทำให้ชาวลักษณ์เจ็ดเนี่ยก็จะแบบรู้สึกแบบ มีความแบบหลั่นล้าสนุกสนานอะไรกับชีวิตตัวเองได้อย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะส่งผลเนาะที่ทำให้ ชาวลักษณ์เจ็ดมีความรู้สึก ไม่ได้ต้องสัมผัสกับความเป็นจริงนะคะเพราะว่าการต้องมารับรู้ความเป็นจริงเนี่ย มัน ว่ามันมันไม่เป็นอย่างที่ ที่เราแบบอยากได้เนาะมันก็เป็นความเจ็บปวดนะคะเลยหลายครั้งสิ่งที่เป็นประเด็นเยอะๆเลยสำหรับชาวลักษณ์เจ็ดก็คือกับตัวเองนี่แหละ ที่มัน มันไม่ได้เจ๋งหรือว้าวอ่ะขณะที่ที่ตัวเองฝันไว้ด้วยเนาะเออฉะนั้น บางทีอยู่ยากตรงนี้แหละทำให้ความรักเจ็ดบางทีอยู่ยากแล้วก็ บางคนถึงขนาดรู้สึกจริงๆแล้วมันเหมือนแก้วที่ร้าวเลยนะคะแบบแตกเลยเวลาเห็นตัวเองมันไม่เจ๋งอย่างที่ตัวเองแบบ คิดเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะอืม อ่ะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะของเจ็ดเนาะอ่ะแล้วก็คำว่าอุดมคติเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามมากนะคะแต่เสียอย่างเดียวก็คือหลายครั้งอ่ะ มันไม่มีอยู่จริงเพราะว่ามันคือความฝันเนาะเป็นงานมโนชนิดหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นทั้งสามลักษณ์เนี้ยคือหนึ่ง สี่ เจ็ดเนี่ย ไม่เคยรู้สึกถึงความสมบูรณ์พร้อมและเต็มอิ่มในชีวิต จริงๆของตัวเองสักที ความรู้สึกภายในจึงโหยหา แสวงหาอยู่ตลอดเวลาหลายครั้งทำให้เขาเหนื่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สี่หรือเจ็ดจะเหนื่อยเหนื่อยคนละแบบนะคะเหนื่อยคนละแบบหนึ่งก็เหนื่อยทางการกระทำเนาะทำสิ่งที่ดีเหนื่อยที่มันแล้วก็การ control ตัวเองเยอะมากเนี่ยควบคุมตัวเองมากก็เหนื่อยนะเหนื่อยแล้วเครียดนะคะเหนื่อยเหนื่อยของหนึ่งมันเป็นเหนื่อยแล้วมันออกมาเป็นรูปแบบที่เรียกว่าความเครียดเนาะกดดัน แต่เหนื่อยของสี่นี่เหนื่อยจริงๆนะคะเหนื่อยเขาใช้คำว่าเหนื่อยจริงๆคือเขาเพราะใจมันดิ้นรนที่จะแบบได้ความอุดมคติแล้วก็บางทีชีวิตที่มันเกิดขึ้นจริงมันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นคือสี่บางคนบอกว่าอยากได้ชีวิตที่เป็นยูโทเปียเป็นโลกที่สวยงามแต่นั่นแหละค่ะฟังดูก็รู้เลยแล้วว่ามันไม่มีหรอกชีวิตจริงมันจะยูโทเปียอะไรใช่ไหมคะมันก็ชีวิตจริงก็คือมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่แหละอืม แต่ว่านั่นแหละหนึ่งก็ไอ้สองสี่ก็จะอยากให้มันได้นะฉะนั้นใจที่โหยหาน่ะจะทรมานและดิ้นรนมากๆนะคะ เจ็ดก็เหมือนกันเจ็ดก็อยู่เฉยไม่ได้ก็ต้องแสวงหาอะไรดีที่สุดมาชิมมาหล่อเลี้ยงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหนื่อยนะคะเพราะอยู่นิ่งปุ๊บหรืออยู่กับสิ่งที่เดิมๆซ้ำๆก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมฉะนั้นทั้งสามลักษณ์เนี่ยจะมีความอยู่นิ่งไม่ได้นะคะในรูปแบบของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็คือนอกจากอยู่นิ่งไม่ได้แล้วยังไม่ค่อยสามารถที่จะพอใจสิ่งที่มีได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเชิงความรู้สึกคือหลายๆครั้งเนี่ยชาวสามทั้งสามลักษณ์เนี่ย มาจะมีโอกาสที่จะเจ็บปวดจิตตกและเศร้าได้นะคะแต่ว่าเจ็ดอาจจะมองไม่เห็นความจิตตกหรือเศร้าเพราะเขาหนีเร็วมันจะปึ๊บคือจริงมันมีนะแวบนึงมันมีนะถึงได้ต้องหนีไงถึงได้ต้องวิ่งออกไปหาอะไรขึ้นมาเพื่อแบบหล่อเลี้ยงตัวเองและถึงได้ซนจนแบบมีคนเปรียบเจ็ดเป็นลิงอย่างเงี้ยค่ะถึงได้ซนทำอะไรยุกยิกยิกตลอดเวลาทั้งจริงอ่ะมันมีมันมีโมเมนต์ที่เริ่มจิตตกและจิตมันเศร้าแล้วแหละเออมันแต่มันทนไม่ได้แล้วไงคือความเจ็ดเนี่ยเขาจะใช้วิธี coping ด้วยการหาอะไรมาให้ตัวเองว้าวๆตื่นเต้นตื่นเต้นเพื่อหลบ หลบอารมณ์ที่มันแบบเริ่มดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมส่วนสี่บางทีก็ดิ่งลงไปเลยใช่ไหมคะจมลงไปเลยกับตรงนั้นนะคะส่วนหนึ่งก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวังกับตัวเองผิดหวังกับสิ่งที่มีมันไม่ดีทำไมคนมันเป็นแบบนี้คนช่วยจังเลยอะไรแบบเนี้ยเออ ประมาณนี้เนาะอ่ะก็จะแต่ว่าไม่ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอ่ะก็เป็นโทนที่ยอมรับกับความเป็นจริงอยู่ตรงนี้ยากเพราะว่าความอุดมคตินี่แหละมันผลักอ่ะมันผลักให้แบบอยากได้สิ่งที่ดีเป็นอุดมคติสวยในอุดมคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ความเป็นจริงที่รับได้ยากทั้งสามด้านเลยนะคะ ทั้งตัวเอง คนอื่น คนใกล้ชิดแล้วก็สังคม ฉะนั้นทั้งสามลักษณ์นี้จะมีแนวโน้มที่ ที่เหมือนกับว่า พอรับความจริงของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้อะ เช่นหนึ่งนี่ก็จะมีเนาะว่าเหมือนตัวเองบางทีไม่ดีพอจะมีความรู้สึกผิดบ่อยมาก เพราะรู้สึกว่าตัวเองพลาดเราไม่ดีพอเราทำสิ่งที่ไม่ควรทำอะไรออกไปทำให้รู้สึกแย่กับตัวเอง สี่ก็มีแน่นอน เพราะรู้สึกว่าตัวเองก็ดู มันมีความเปรียบเทียบเนาะ เปรียบเทียบกับคนอื่นด้วย แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ย คนอื่นมีแล้วเราไม่มีอะไร มันจะเหมือนรู้สึกตัวเองขาดพร่องอยู่ตลอด แต่ถ้ากับเจ็ดเนี่ยบางทีอาจจะมองเผินๆเหมือนเขาอิ่มกับตัวเองมากเนาะ อืม แต่จริงๆเนี่ยถ้าเขาแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้ยอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง เพราะถ้า ยอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริงก็ไม่ต้องคอยแก้ตัวให้ตัวเองเนาะ แต่ว่าเจ็ดเนี่ยจะออโต้แก้ตัวให้ตัวเอง หาเหตุผลให้ตัวเองแบบรู้สึกดีกับตัวเองตลอดเวลาค่ะ อวยยศตัวเอง บางทีก็ชมตัวเองได้แบบตลอดเวลาเนี่ยค่ะ เรียกว่าผิดไม่ได้เลยอ่ะ พอแบบมีคนบอกว่าตัวเขาอาจจะ ไม่โอเคเรื่องนั้นอันนี้ เขาก็จะมีเหตุผลขึ้นมาทันทีว่าจริงๆเขาก็ เออ เขาก็อย่างนี้ แต่จริงๆเขามีแบบนี้แบบนี้เป็นเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายอมรับตัวเองได้จริงก็ไม่ต้องมีเหตุผลตามมาใช่ไหมคะ ไม่ต้องมีเหตุผลแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ก็เออ คนเขาบอกเราเป็นแบบนี้ เออ ก็เป็นแบบนี้ได้ ไม่ต้องบอก เอ้ย แต่มันก็แบบนี้แบบนี้นะ อะไรเงี้ย มันไม่ต้องมีแอะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ฉะนั้นนั่นแหละค่ะ มันก็เป็นอาการหนึ่งของการยอมรับความเป็นจริง ที่ตัวเองมี รอยตำหนิไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ฉะนั้นทั้งสามลักษณ์ก็จะมีความเนี่ยยอมรับความเป็นจริงที่ปรากฏ ตรงหน้าอย่างที่เป็นเนี่ยยาก ทั้งในตัวเองในคนอื่นๆ แล้วก็ในสังคมเนี่ยค่ะ อ่ะ ฉะนั้น หลายๆครั้งเนี่ยสามลักษณ์นี้ก็อย่างที่บอกเนาะ อุดมคติ มันเป็นจินตนาการนะคะ อ่ะ ที่ ถ้าถ้าในแง่ อ่า ทางคำเนี่ยมันก็จะเป็น จินตนาการแล้วกันเนาะ อุดมคติเป็นจินตนาการที่สวยอ่ะ ใช้คำนี้เป็นจินตนาการที่สวยงาม มากนะคะ เป็นลักษณะของความดีความงามและความจริงนะคะ ที่จินตนาการเนี่ยจะพยายามไปให้ถึงสามอย่างเนี่ย ความจริงความดีความงามเป็นจุดหมายอะค่ะ ฉะนั้นอุดมคติจึงมักใฝ่ฝันไปไปให้ถึงอะถึงความดีและความงาม นะคะ แล้วก็ในมุมกลับก็คืออุดมคติ จึงมีแนวโน้มปฏิเสธความเป็นจริง ซึ่งน่าสนใจนะคะ อุดมคติเนี่ยในเชิงมาตรฐานเขาจะพูดถึงความดีความงามความจริงใช่ไหมคะ แต่อุดมคติเนี่ยที่ที่แบบ ความทำที่มนุษย์ โหยหาเยอะๆมันจะเป็นความดีความงามเนาะ แต่กลับปฏิเสธความจริงอ่ะ ซึ่งอุดมคติเนี่ย มันวิ่งไปที่ความดีความงามเนี่ยมากๆเนี่ยในมุมกลับก็คือปฏิเสธความจริง ซึ่งความจริงจริงเป็นอุดมคติชนิดหนึ่งเป็นอุดมคติในทางปัญญาเลยนะคะ ฉะนั้นจริงๆในสามลักษณ์นี้ถ้าสามารถเข้าถึงอุดมคติ สุดท้ายที่เป็นอุดมคติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดละคือปัญญานะคือการเข้าถึงความจริงนะคะ จะเป็นการปลดล็อกเลยนะคะ อ่ะฉะนั้นแต่ว่าในออโต้แรกเนี่ยจะมุ่งไปอ่ะกับความดีความงามเนาะจึงให้ทำให้เกิดการปฏิเสธความจริงที่มันไม่ดีและไม่งามอย่างที่ตัวเองฝันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจึงทำให้เกิดการโหยหาไม่สิ้นสุดเพราะความดีกับความงามที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอ่ะมันคือภาพลวงตาชนิดหนึ่งนะคะคือการปรุงแต่งชนิดหนึ่ง ทีนี้การคลี่คลายจากอุดมคติเพื่อเติบโตในชีวิตจริงเนี่ยสิ่งสำคัญมากเลยนะคะของชาวสามเหลี่ยมนี้เนี่ยจะเต็มสมบูรณ์ได้เมื่อไหร่นะคะเมื่อเข้าถึงอุดมคติสุดท้ายคือความจริงอย่างที่กล่าวไปนะคะฉะนั้นการฝึกชื่นชมสิ่งที่มี อันที่หนึ่งเนาะสองการฝึกยอมรับความเป็นจริง คือหนทางการเติบโตของชาวชาวสามเหลี่ยมอุดมคตินี้นะคะอ่ะอีกครั้งนะคะการคลี่คลายจากอุดมคติเพื่อเติบโตในชีวิตจริงนะคะไม่ได้ไปเติบโตในชีวิตอุดมคตินะคะ เอ่อให้เติบโตในชีวิตจริงนะคะก็คือชาวสามเหลี่ยมเนี้ยจะเต็มสมบูรณ์ได้นะคะเมื่อเข้าถึงอุดมคติสุดท้ายคืออุดมคติที่เรียกว่าความจริงอุดมคติที่เป็นมาตรฐานจริงมันมีความจริงความดีความงามเนาะแต่ ชาวสามเหลี่ยมอุดมคติเนี่ยจะไปติดกับดักของความดีกับความงามนะคะ แล้วก็ทำให้ยิ่งไม่ไม่อยากจะรับรู้ความจริงเพราะมันจะไม่ดีไม่งามอย่างที่ตัวเองฝันไว้ใช่ไหมคะอย่างที่กล่าวไปแต่จุดที่ปลดล็อกจริงคืออุดมคติชุดสุดท้ายเลยค่ะคือความเป็นจริงฉะนั้นวิธีการง่ายๆเลยคือฝึกชื่นชมในสิ่งที่มี ฝึกพอใจในสิ่งที่มี ฝึกยอมรับความเป็นจริง ตามเหตุปัจจัยเนี่ยแหละค่ะคือหนทางการเติบโตของชาวสามเหลี่ยมอุดมคติเลยนะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอฝากบทความนี้ไว้นะคะถ้ามีคำพูดใดที่ทำให้ท่านไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านรัก รักหนึ่งรักสี่รักเจ็ดนะคะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ได้เลยนะคะเชื่อว่าท่านเองน่าจะมีประสบการณ์อันมีค่านะคะที่สัมผัสจากความอยู่ในอุดมคติแล้วก็หลายท่านก็อาจจะมีประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากๆที่ได้ปลดล็อกหรือคลี่คลายมันออกมาได้นะคะก็อยากเชิญชวนให้ท่านมาแบ่งปันกันนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสวัสดีค่ะ